the b i น one. a ั y e ี n i c นมีังนี้อันนีั h a t นนีัน n ียมขนมปังให้นกียมขนมปังขนมปัง So oh, you make these small, Somehow, yeah, and okay. then uh, they know they're wetting. You see, they're wetting. The boy not scared, you know. The mm. girl. This do you see this one, maybe. ใครเขา,าหารไปอ่อยไปอ่อยนกไปไปนี่แผนกแผนกลอดนกแผนกลอดนกตาแล้วถ้าไปเหวี่ยงถ้าไปเหวี่ยงโอ้ตอนนี้เขาไม่กลัวเขามากันเลยนี่เขามากันเลย t h y t e not scary now, o u see? เราเป็ดกินไม่ทันแล้วตอนนี้เป็ดกินไม่ทันแล้วเด็กค้โอ้ย The Black One The Black One ขำอีกโอ้ว้าวว้าวว้ฮะเชิญมีที่พูดด้วยทีู่ So quick โเ okay, give me I I make m o r I make more <c oughs> o m o r for s m a l f e t h a ๊บเดียวหมดเด็ดใหม่เด็ได้เป็นชิ้นเล็กๆเวนเดอเดคามว r ออดบ้ได้ะแคนปิ้งอนั่งตากแดดครับเพื่อนๆได้แดดยูันมอเบียเทไันละเล็50บาทวันล70บาทเอ i ด wedding. b t h e b แ a c k o n นเด y very clever นั่งเด็ดขนมปังนกก็นกก็รอไปค่ะมาตรงนี้มีโอกาสให้นกได้รอหน่อยไปตรงไปที่หนึ่งเมื่อวานนี้โอ้โหอ่ไม่ทันเลยค่ะนกเยอะมากตรงนี้จะไม่ค่อยเยอะเพราะว่า เป็นที่ที่คนเขามาเดินเล่นนะ Yeah. you ไปแล้วค่ะกำแนกให้อาหารนกเดี๋ยวเขาก็มาเดยวเขาก็จะมาค่ะอ,อ๋อเราก็ไปหวานไว้น่นมาแล้ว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 มาเห็นไหมมาเห็นไหมมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ <c oughs> <c oughs> อุย้ยอย่าร้องสิพ่อหนุ่มเอออย่าพี่ร้อง ถ่ายวิดีโอนิดหน่อยอูย้ไปตรงไหนก็เจอแต่เด็กร้องเนาะประสักเยอะจริงๆคนที่นี่เลี้ยงลูกยังไงก็ไม่รู้ชอบให้เด็กร้องคนะ่ะไม่เข้าใจเริ่มมาเริ่มาเริ่มมาแล้วเดี๋ยวพอเราถอยออกมาเขาก็จะมาเยอะค่ะ พอเราถอยองกมา,ก,าก็จะม,มาเยอะมากเอากาแฟมาดื่มวันนี้เอากาแฟมาดื่มแล้วก็มานั่งหลับเนแดดอุ้ยโยอุ้ยโยอย่าอย่าคัมมิ่งโอ้ว้าวว้าวว้าวบิวตี้ฟูลบิวตี้ฟูลคอมคอมคอม ันเด็กเขาล็อกให้เพราะเรานะนะั่นอ่ะเขาเห็นเราเล่นกันหนด่นะแม่เขาก็ว้าวว้าวว้าวว beautiful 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 o k เ y the last one ว้าวเต้นเต้นวันเต้นวันใหญ่ให วันมาทำ

อร่อยไหมอร่อยไหมดับน้ำขนมปังจมไปในน้ำเขาก็สามารถดับน้ำลงไปเอาได้โอ้เป็ดเป็ดเก่งมากเก่งมากอ่า That's why they don't care they can d r y for yeah you see yeah น่เขาดบน้ำไม่ได้เหมือนเบสอะ หนอนปางที่จมไปในน้ำน่ <wanna> สามารถที่จะลงไปงมโนมอโนมอที่รักโนมอ หย้เป็ดดำน้ำเก่งมากเป็ดดำน้ำเก่งมากน่านน่านเออนกก็ดำนกก็ดำเดจัมเดจ้มหยสิยสิเดจัม ดสเดอะดลบูวยดีนโอเคโอเคน้ตอนนี้เขาเริ่มงมที่มันจมน้ำกินกันค่ะเออา อ a b o o n e n o t t o e e h see the bird bird they look e y o first h e bird look f r and they t r y dry wing ดำน้ำฮะเขาเล็งให้ดีก่อนแล้วเขาก็จ้ำลงไปเลยะเดี่ยวเ็่ look first The but the black one is very good for the t the black, the black yeah it can cast the fish เต๋อดำน้ำเก่งมาก ไปนั่งอยู่โน่นแล้วเขาก็ไปนั่งอยู่โน่นแล้วนะคะก็มีที่ปิ้งย่างด้วยมีที่ปิ้งย่างเราเอาถานมาเราสามารถที่จะเอาถานมาแล้วก็มาจุดปิ้งที่ที่ได้ เตาด้วยมีเตาให้เราเราสามารถที่จะเอาถ่านสามารถที่จะเอาถ่านเอาไม้มาแล้วเราก็มาจุด